สวัสดีครับทุกคนผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ด One Piece จากแพ็คแยกกันดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมไปเดินห้างนะครับที่ H5 ครับชั้นบนครับที่เป็นนัมโกะ Cross Store นะครับ แล้วก็โชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าไปเจอแพ็คของ OP5 แล้วก็ OP6 มาขายครับ ซึ่งแพ็คของ OP5 นี้ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็เพิ่งออกมา resale ใหม่ครับ ก็พอมีให้ได้ซื้อบ้างนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับเขาก็เลยไม่ให้ซื้อทั้ง box นะครับ ให้ซื้อได้แค่คนละ 12 แพ็คเท่านั้นครับ ผมก็เลยได้มาทั้งหมด 12 แพ็คนะครับ แล้วก็กลัวคลิปมันจะสั้นไปนะครับ ผมก็เลยซื้อ OP6 มาอีก 12 แพ็คเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รวมเป็น 24 แพ็คหรือเท่ากับประมาณ1 box นั่นเองครับ ต้องบอกว่าไม่ได้เปิด OP5 กับ OP6 มานานแล้วนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะมีการ์ดดีๆออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากจะได้ comic นะครับ เพราะว่าการ์ด OP5 มีการ์ดแพงๆอยู่หลายใบเลยครับ วันนี้นะครับก็ขอให้มีการ์ดพิเศษออกมาสักใบ2ใบแค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีไม่เยอะครับทุกคน ผมจะได้อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
เอาละครับทุกคนผมไปตัดซองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวดูไปทีละซองแล้วกันนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปครับ เรามาเริ่มจาก OP6 ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป OP5 ครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ ขอให้มีการ์ดพิเศษออกมาสักใบถึง2ใบแค่นี้ก็พอแล้วครับ มาครับเรามาเริ่มไปที่ OP6 ซองแรกกันดีกว่าครับ คลิปน่าจะไปแบบเร็วมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดูแค่ใบหลังใบเดียวก็รู้แล้วครับว่าได้หรือไม่ได้ครับ มาครับซองแรกครับ ชืบ อู้ Secret หรือเปล่าครับเนี่ยหรือว่าเป็น <laughs> parallel ครับไม่แน่ใจครับ แต่ว่าออกมาแล้วครับใบแรกครับ หรือว่าจะเป็น parallel ครับทุกคน แต่สีแบบนี้รู้สึก เหมือนจะเป็น secret ไหมครับ <laughs> อาจจะเป็น secret ครับ ไปดูกันครับซองแรกครับแหมอย่างน้อยก็ยังได้การ์ดพิเศษมานะครับ ถึงแม้ว่าจะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยากได้ก็ตามครับ มาครับใบถัดมาครับ 1 2 3ชึบ โอ้ยทุกคน ออกมาเป็น secret ของซันจิครับ แล้วใบนี้ผมยังไม่ได้ด้วยครับ <laughs> โชคดีนะครับ ซื้อแพ็คแยกมาซองแรกก็ได้ secret ของซันจิเลยครับ การ์ดล็อตนี้ของ OP6 นะครับ ผมมี secret ของโซโลแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ของซันจิครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การ์ดที่ราคาแพงอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่อยากจะได้นะครับจะได้ครับไม่ใช่ parallel ครับแต่ได้ใบนี้มาก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วไปเช็คราคากันดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนผมไปเช็คราคาแล้วก็ใส่ซองมาแล้วเรียบร้อยนะครับการ์ด secret ของซันจิใบนี้นะครับราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ 1,500 เยนครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาแค่ครึ่งบล็อก 2,000 กว่าเยนเท่านั้นเองครับ แต่ก็ได้การ์ดราคา 2,500 เยน แล้วก็เป็นการ์ดพิเศษใน 1 ใบนะครับ ที่มีแค่ 1 ใบใน 1 กล่องครับ ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อทั้งบล็อกครับ ซื้อแค่ครึ่งเดียวก็ได้มาครับ ต้องบอกว่าดีใจมากๆด้วยครับ เพราะว่าใบนี้ผมก็ยังไม่มีครับ จะได้เก็บไว้เป็นหนึ่งในคอลเลกชันครับทุกคน เอาละครับ ดวงมาแล้วครับทีนี้ เปิดซองแรกมาก็ได้การ์ดพิเศษมาแล้วครับ แต่เรายังเหลืออีกนะครับ ประมาณ 11 ซองครับ ไม่แน่ใจว่ากล่องที่มี secret อาจจะไม่มีใบอื่นออกมาแล้วหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีใบอื่นก็ขอให้เป็นอย่างน้อยเป็น SR ออกมาก็ยังดีนะครับ มาลุ้นกันต่อครับซองที่ 2 ครับ โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ดธรรมดาทั้งหมดครับ ไปต่อนะครับ ซองที่ 3 ครับ จะยังมีอะไรออกมาไหมครับ ถ้าเกิดเป็นกล่องที่มี 2 ใบแล้วผมได้มา 2 ใบจากการซื้อแค่ครึ่งเดียวนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ มาแล้วครับทุกคน SR ครับ มาลุ้นนะครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า OP6 ผมมี SR ครบทุกใบแล้วหรือยังนะครับ มาดูกันครับทุกคนจะเป็น SR ของใครครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็น SR ของเพโลนาครับ อันนี้เป็น S น่าจะเป็น SR ใบสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้นะของเพโลนาแต่ว่าตอนนั้นผมก็ได้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใบนี้ก็คงจะเอาไปขายครับ เพราะว่ามีแล้วนะครับ แต่สวยดีนะครับ นี่ครับเป็น SR ของเพโลนาครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปขายครับ ถ้าไม่ใส่ซองแล้วเดี๋ยวมันเป็นรอยจะขายไม่ค่อยได้ราคานะครับ ก็วางไว้ตรงนี้ครับ แต่จริงๆผมว่าภาพวาดของเพโลนานี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถึงให้มันเป็น parallel เนี่ยก็เป็นได้เลยนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆครับ มาครับทุกคน น่าจะซองที่ 4 แล้วครับ จะได้อะไรครับ ดูข้างหลังก่อนนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ์ด normal ธรรมดาครับ นี่ครับ ต่อครับ ซองที่ 5 ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีการ์ดดีๆออกมาอีกหรือเปล่าครับ ชื่อไม่มีอะไรนะครับ โอ้ มีการ์ด leader โผล่มาเลยครับ สีเขียวน่าจะเป็นของยามาโตะไหมครับ อ่ะ ไม่ใช่ครับของเพโลนานะครับ อ่ะ แล้วก็เป็นการ์ด rare ของโอนามินะครับ ถ้าใบนี้ออกมาเป็น parallel จะดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างดีครับ น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 7,000 เยนนะครับทุกคน ซองถัดมาครับ โอ้เป็น SR ใบที่ 2 นะครับ อุ้ยต้องถือว่าโชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าซื้อมาแค่ครึ่งกล่องแต่ได้ทั้ง SR มา 2 ใบแล้วก็ได้ใบ Secret มานะครับ มาลุ้นครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ จะขายได้ราคาแพงหรือเปล่าครับทุกคน มาครับใบถัดมาครับ 1 2 3 ชึบ ออกมาเป็นช้างส์นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบอีกใบหนึ่งที่ไม่ได้ถูกรางวัลนะครับ ปกติเวลาเราไปสุ่มการ์ดแบบถูกๆ ไอใบนี้เขาก็ใส่มาเป็นเหมือนกับของไม่ถูกรางวัลนะครับ เพราะว่าราคาน่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้นครับ ก็จะเป็นSR ของช้างส์นะครับ ก็เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ซองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ใบนี้ผมก็คงจะเอาไปขายนะครับ เพราะว่าก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ผมมีแล้วครับ
นี่ครับ โอเค ลุ้นกันต่อครับ เรายังเหลือตั้งหลายซองนะครับสำหรับของ OP6 ครับทุกคน อาจจะมีการ์ดพิเศษออกมาอีกก็เป็นได้นะครับ โอ้อันนี้ไม่ใช่ครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ครับ ตกใจเลยครับ คิดว่าได้ SR มาอีกหนึ่งใบนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปครับ ซองถัดมาครับ ตอนนี้เราเหลืออีก 5 ซองนะครับสำหรับ OP6 ครับ มากรีดกันก่อนครับ ชื่อเป็นการ์ดอีเวนต์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ นี่ครับ เป็นการ์ดอีเวนต์ของโซโลนะครับ 4 ซองสุดท้ายของ OP6 ครับ แต่จริงๆ Secret ออกมาแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรออกมาแล้วนะครับ ก็อาจจะลุ้น SR แล้วกันครับทุกคน มาครับ ชื่ออันนี้เป็นการ์ดธรรมดาครับ น่าจะเป็นการ์ด rare ธรรมดาครับ ของเคมี่ครับ แล้วการ์ด rare ถึงแม้จะเป็น parallel ของเคมี่ก็ไม่ได้เป็นการ์ดที่มีราคาแพงอะไรนะครับ มาครับ อีก 3 ซองสุดท้ายครับ ชึบ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดธรรมดาครับ ใบสุดท้ายจะเป็นการ์ด rare ของใครครับ เป็นของโบคุบักฮกุบักุนะครับ ไม่เห็นตัวละครตัวนี้มานานมากแล้วครับ น่าจะมาจากเกาะของเกโคโมเรียใช่ไหมครับ โอเค เหลืออีก 2 ซองสุดท้ายครับทุกคน จะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมไหมครับ ไหนดูสิครับ ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นการ์ด leader ธรรมดาอีกใบหนึ่งนะครับ ของเลจูหรือเปล่าครับ โอเค เป็นของเลจูจริงๆด้วยครับ ใบนี้ผมก็มีที่เป็น parallel แล้วนะครับ มาครับ ซองสุดท้ายของ OP6 ครับ ชึบ โอ้ ได้ SR อีกใบหนึ่งครับ อุ้ยทุกคนโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาแค่ครึ่งกล่อง แต่ว่าได้ SR มาถึง 3 ใบกับ Secret อีกใบหนึ่งครับ ต้องบอกว่าดีนะครับ เพราะว่าอีกครึ่งที่เหลือน่าจะเหลือ SR แค่ใบเดียวครับ มาลุ้นนะครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ มาครับ 1 2 3 ชึบออกมาเป็นจัดจีนะครับ ก็เป็น SR อีกใบหนึ่งที่เขาเอาไปใส่ในการ์ดที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นการ์ดที่แพงหรือว่าสวยอะไรครับ ก็เดี๋ยวขอไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวเราไปขายแล้วกันนะครับ ใส่ซองมาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ การ์ดใบสุดท้ายนะครับ เป็น SR ของจัดจีครับ ก็สำหรับ 12 ซองแรกของ OP6 นะครับ ผมได้การ์ด Secret ของซันจิมาใบหนึ่งครับ แล้วก็ SR 3 ใบครับ เพโลนาชางส์แล้วก็จัดจินะครับ ทีนี้ครับ ไอที่ผมคาดหวังการ์ดดีๆ มันไม่ได้มาจากกล่อง OP6 นะครับ จริงๆอ่ะ ผมคาดหวังกับกล่อง OP5 มากกว่านะครับ เพราะว่ามีการ์ดดีๆ สวยๆหลายใบเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น OP5 กันต่อดีกว่าครับ มาครับทุกคนซองแรกของ OP5 ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีการ์ดพิเศษออกมาหรือเปล่าครับ มากรีดกันก่อนนะครับ ชื่อไม่มีครับ อันแรกก็เป็นการ์ดธรรมดานะครับ เป็น rare ของวีวีนะครับ โอเค ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ ซองแรกครับ เรามาลุ้นซองถัดไปครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ อยากได้จริงๆครับการ์ดพิเศษครับ รวมถึง comic แล้วก็การ์ดลายเซ็นด้วยนะครับตกใจไม่ใช่ครับ เป็นการ์ดอีเวนต์นะครับสำหรับซองที่2ครับ นี่ครับ ก็ยังไม่มีการ์ดพิเศษออกมานะครับ มาครับ จะมีอะไรออกมาไหมครับเนี่ย ซองที่3ครับ ชึบ อู้อ๋อ ตกใจ <laughs> น่าจะเป็นการ์ด leader นะครับ สีแดงครับของใครครับ ของเบโลเบตตี้นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นการ์ดพิเศษอะไรครับแหมตอนแรกเห็นสีแดงๆนี่ตกใจเลยนะครับวันนี้ว่ามีการ์ดพิเศษออกมาแล้วครับ แต่ยังไม่ใช่นะครับ ซองที่4แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีออกมาเลยสักใบนะครับรวมถึง SR ด้วยเหมือนกันครับ มาลุ้นกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดอีเวนต์เหมือนกันนะครับ ไม่ได้เป็นการ์ดพิเศษอะไรครับทุกคน โอ้ยเริ่มชักมีการ์ดของซาโบเป็นการ์ด leader นะครับ ชักหวั่นๆแล้วครับ เพราะว่าหมดไป4ซองยังไม่มีแม้กระทั่งเงาของ SR ออกมาเลยครับ จะเกลือไหมครับเนี่ยรอบนี้ค่อนข้างคาดหวังกับซองนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มาครับซองถัดมาซองที่5ครับก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นการ์ด rare นะครับของคาราสึครับ โอ้ยทุกคนตื่นเต้น <laughs> ลุ้นมากนะครับ เพราะว่าการ์ดของ OP5 เนี่ยครับ ตอนนี้ราคา resale แพงมากๆนะครับ อยู่ที่กล่องละเป็นหมื่นเลยครับทุกคน ถ้ามีอะไรออกมาดีๆ สักใบสองใบก็น่าจะดีนะครับ ต่อครับ ขอดูข้างหลังก่อนนะครับก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้เป็นการ์ด rare นะครับของลินโดบักกุนะครับ ทุกคน มาครับ ต่อซองถัดไปครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมหน่อยนะครับแหมตอนนี้ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็ยังไม่มีอะไรอยู่ดีครับ โอ้ยลึกมาก <laughs> หรือว่าจะไม่มีอะไรออกมาครับ แต่ผมว่าอย่างน้อยมันควรจะได้ SR สักใบไหมครับเนี่ย ถ้าเกิดมันจะไม่มีอะไรออกมาขนาดนี้เนี่ย หมดไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นซองที่8แล้วนะครับ จะมีอะไรออกมาไหมครับเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับ8ซองผ่านไปแล้วครับทุกคน SR สักใบก็ยังไม่ออกมาครับ เป็นใบ rare ของฮินะนะครับ หรือว่าผมจะใช้ดวงหมดไปกับซันจิ secret ใบแรกไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เรายังเหลืออีก4ซองครับ เกมยังไม่จบครับ เราต้องมีลุ้นนะครับ อย่าเพิ่งหมดหวังครับ มาครับ อีก4ซองสุดท้ายครับ มี SR มาแล้วครับ1ใบครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การ์ดที่อยากจะได้นะครับ แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าการ์ดธรรมดาครับ เป็น SR ก็ยังดีนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็น SR ของใครครับทุกคน 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็น SR ของลอครับ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ผมมีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการ์ดแพงอะไรครับ หลายๆร้านเนี่ยก็เอามาใส่เป็นการ์ดไม่ถูกรางวัลนะครับ แต่เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนแล้วกันนะครับ เวลาไปขายจะได้ไม่ราคาตกครับ ใส่ซองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ตอนนี้จริงๆเราไม่ได้อยากจะเห็น SR เลยนะครับ อยากจะเห็นการ์ดพิเศษสักหนึ่งใบครับทุกคน มาครับ อีก3ซองสุดท้ายครับ มาช่วยกันลุ้นครับ อันนี้ก็เป็นการ์ด normal ธรรมดานะครับ เป็นการ์ด rare ของเบโลเบตตี้ครับ อีก2ซองสุดท้ายครับทุกคนคิดว่าจะมีอะไรออกมาไหมครับ ส่วนตัวนี้แทบจะไม่หวังแล้วนะครับ แต่ก็มาครับ ดูให้ครบๆครับ อีก2ซองสุดท้ายครับ เป็น SR นะครับ แสดงว่าน่าจะไม่ใช่กล่องที่มีการ์ดพิเศษแล้วครับ มาลุ้นครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ 1 2 3 ชึบ ออกมาเป็น SR ของอูรูตี้ครับ อันนี้หลายๆร้านก็เอาไปใส่เป็นการ์ดที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ แต่เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไปขายครับ เพราะว่าใบนี้ผมมีแล้วครับ ใส่ซองเสร็จแล้วครับ ทุกคนก็นี่ครับ ตอนนี้ได้ SR มาทั้งหมด 5 ใบนะครับ กับ Secret อีกใบนึงครับ เหลือใบสุดท้ายของการ์ด OP5 ครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรครับ มาครับ ชืบเป็น SR นะครับ น่าเสียดายครับ เพราะว่าไม่ใช่กล่องที่มีการ์ดพิเศษนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็น SR ของใครครับ มาครับ 1 2 3 ชึบ ออกมาเป็นโลบลุจิครับ ซึ่งใบนี้ผมก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปใส่ซองแล้วเดี๋ยวเก็บไปขายครับทุกคน และนี่ก็คือผลลัพธ์จากการสุ่มการ์ดทั้งหมด 24 ซองนะครับ เป็น OP 52 กับ OP6 อีก 12 ครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเกลือนะครับ เพราะว่าคาดหวังกับ OP5 ไว้ค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังดีนะครับที่ได้การ์ด Secret ของซันจิ OP6 มาครับ อย่างน้อยก็ยังได้การ์ดพิเศษมาจาก OP6 นะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับ ก็ยังถือว่ามีดวงอยู่บ้างครับ อย่างน้อยก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นครับทุกคน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีซองแยกแบบนี้มาขายอีกผมก็จะไปซื้อมาสุ่มแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกแบบนี้เลยครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้างก็ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคครับ ไม่ได้เกลือขนาดนั้นครับ ถ้าใครชอบดูคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อยได้ไหมครับ อีกนิดเดียวเนี่ยก็จะถึง 10,000 ซับแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็แตะ 9,000 ไปแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดติดตามนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะได้ถึง 10,000 ซับเร็วๆครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย